ดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ได้ยินชัดเจนบ่
ได้ยินชัดอยู่ครับ
จ้าโอ้ยห่างหายเนาะเฮาเนาะบ่ว่างเลยบ่
ครับผม
ค่ะโอ้ยรออยู่คือเก่านั่นละห่างหายว่าอยู่คือสิยากคักแท้เนาะทางเซียนเนาะสนอกจ้าค่ะเอากะสันเฮาเลขดับเฮาก็ยังคงดับอยู่คือเก่าเนาะ
แม่นครับ
จ้าเอามื้อนี้กะวันที่สิบสามแล้วมาปล่อยในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพร้อมเนาะจ้า
ครับผม
บนวิ่งสามกับเจ็ดจ้า
ครับผมจับคู่
จ้า
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
หกสาม
หกสาม
เก้าสาม
เก้าสาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เก้าห้า
เก้าห้า
ครับผม
จ้า
มันติดล่างบนนะครับเออไอเนี่ย
บนบนรางเนาะ
แม่นครับ
จ้า
เอาสามตัว
สามตัวจ้า
สี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสาม
สี่หกสาม
สี่หกสาม
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
ครับผม
จ้า
มัน แต่สเปซแต่ว่าถ้าล่างนี่ ให้ ให้เอา เอาเจ็ดสามไม่ได้นะครับ
จ้า ก็คือบน
เจ็ดสาม
บนรางเนาะ
บนล่างเนี่ยแหละมั้งครับผม
จ้า ค่ะ
เลขดับเอาวะ
เอาจ้าเลขดับเอา ดับอยู่
ตะวันก็เอาอยู่หล่ะเนาะ
จ้าเลขดับก็ถือว่าเอาอยู่จ้า
ครับผม อ้าว สามสองอันนี้ดับบนอย่างเดียวนะครับเด้อ
จ้าดับบนสามสอง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เอาแถวที่สอง
จ้า
สี่สาม
สี่สาม
ห้าสอง
ห้าสอง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดเก้า
แปดเก้า
แถวที่สาม
จ้า
นี่มันมันได้กลับกันนะครับนี่มันได้กลับกัน
ค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สองห้า
สองห้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
นะครับมันกลับกันอยู่สองสามคู่นี่แหละ
จ้ะอันนี้
มันเป็นเลขคนละสูตรสูตรกันครับ
ค่ะอันนี้ดับเฉพาะบนเนาะ
กลับเฉพาะบนครับ
จ้า
ไปกลับ
จ้า
เอาดับบนล่าง
อันนี้ดับบนล่างเด้อค่ะ
ดับดับล่าง บนจังเสียมันเพราะว่ามันมันมันก็เอาอยู่อยู่
จ้า ค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เก้าสอง
เก้าสอง
ห้าแปด
ห้าแปด
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เจ็ดหก
เจ็ดหก
แปดเก้า
แปดเก้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
อันนี้ดับบนล่างนะครับเด้อแปดคู่
จ้าดับบนล่างมีแปดคู่แต่ว่าดับบนอย่างเดียวกะหลายคู่เติบอยู่เนาะ
ครับผมแต่ว่างวดนี้มันมันได้ตัวกลับกันมันได้สิบ
กะ
สิบสามสิบสองคู่มั้ง
จ้าจอเบิ่งกับมันกลับไปในตัวอยู่เด้เนาะ
แม่นครับบางงวดมันกลับอยู่ในโตมัน
อืม จ้าอืม เลขกับบ่หลายหางดอกบนล่างก็มีแค่นี้กับเลขหน้าลงทุนกับเลขดับฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะเพราะว่าเขามีแนวทางเลขดับพร้อมเนาะ
แม่นครับ
จ้า ถ้าแม่นว่ามักอ่าตัวใดฝันใดตรงกับเลขดับก็ต่อยไว้ก็ได้บ่เป็นหยังก็เอามาเป็นแนวทางเพื่อประหยัดต้นทุนซื่อๆเนาะจ้า
แม่นครับแม่น
อืม บ่ฝันบ่หยังเนี่ยบ่ค่ะ
ถ้าผู้ใดบ่มักถ้าผู้ใดบ่มักที่ผมจับเจ็ดสามหกสามเก้าสามนี่ถ้ามักเจ็ดหาสิเอา เอาศูนย์ใส่นะครับเด้อหลักร้อย
อืม จ้า อืม
ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เก้าห้าจังสี่ครับ
จ้าอืมค่ะ
ก็ผมว่าผมว่าจับให้หลายมัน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 หลายนะ
จ้าก็สิว่าหลายหาง
ครับผม
จ้า
ผมจับหน้าที่โตมันเด่นๆนะครับ
อืมจ้า ตัวเลขก็บ่หลายดอกนี่ล่ะต่อยไว้บนล่างเนาะหาคู่
ครับผมบนล่างแต่ว่าให้เน้นบนนะครับ
จ้า จ้า ค่ะเน้นบนกันล่างอ่ะล่ะเนาะ
แม่นครับ
จ้าบ่ฝันหยังได้บ่ค่ะทางนั้น
มันฝันว่าได้ก็ป่าแล้วครับ
ห่วยได้ปลาบักเป็ดมันสิบ่ลอยมาซะบ่น้อ
นั่นล่ะถ้าเป็นนั่นถ้าแปดมาก็สิมาลางครับแปดสาม
อืม จ้าโอ้ค่ะ
ถ้ามันมานะถ้ามันมา ถ้าแปดมาสิถ้ามามาลางแปดสาม
จ้า จ้า
ตัวเดียวโลด
ค่ะ กะถือว่าฝันดีเนาะฝันได้ปลาได้หยังก็ฝันเห็นปลานี่ก็ฝันดีแล้วล่ะซื้อตัวใดก็ให้ถือให้โชคให้มันจ้ะเอากันสั่นบ่รบกวนเวลาปล่อยแล้วคือสิบ่มีโค้งสุดท้ายดอกเนาะ
ครับผม บ่ครับเพราะว่ามันใกล้มือแล้วเด้อ
แม่
ใกล้ๆมือสิล่ะถ้าให้โดนหลายเพิ่นลืม
แม่นอยู่ค่ะเพิ่นสิลืมเนาะ
เพราะ เพราะว่าเลขผมมันถ้าให้แล้วมัน มันมันไม่ค่อยมีโค้งสุดท้ายนะ
จ้า ก็ตามนี่ล่ะบ่หลายดอกบ่มีโค้งสุดท้ายก็มันสิบ่ได้สับสนเนาะแต่ก็จ่อมือแล้วนี่ก็สิบสามแล้วเนาะจ้า
ครับผม
ค่ะค่ะเอาบ่รบกวนเวลางวดนี้ก็เฮงปังๆเด้อค่ะเซียน
ครับเช่นเดียวกันครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสาวนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะเลขลับๆสนามบินให้ฟังอีกเทียหนึ่งจ้า วิ่งเด้อค่ะบนล่างสามกับเจ็ดจ้า จับคู่ให้เจ็ดสาม หกสาม เก้าสาม เจ็ดห้าและเก้าห้าจ้ะ สามตัวเจ็ดเอ่อสี่เจ็ดสาม สี่หกสามและสี่เก้าสามเด้อพี่น้องเน้นบนกันล่างจ้า เดี๋ยวจะเปรียบเทียบสถิติกับงวดเก่าให้เบิ่งน้ำจ้าจะได้ตัดสินใจง่ายๆเนาะเลขวิ่งเพิ่นกะยังบ่พลาดเด้อค่ะงวดว่างหันกะ วิ่งบนกะเข้าไปที่ห้าหลักร้อยเลขล่างก็เข้าไปที่แปดจ้ะแต่ว่าจับคู่พลาดเนาะจ้ะเนี่ยค่ะเขียนกำกับไว้พร้อมงวดเก่าและงวดใหม่จ้า มักกะจัดจ้ะขัดกะเลื่อนผ่านคลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อมีเลขดับบนล่างไปกับดับอยู่ พี่น้องงวดว่างหันกะดับอยู่จ้ะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปไปฟังแนวทางเลขดับเนาะค่ะ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดเนาะค่ะชุดเลขดับบนไปกลับเนาะค่ะมีสามสอง สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ หกเก้า เจ็ดแปด สี่สาม ห้าสอง หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดเก้า เก้าแปด ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก สองห้าและศูนย์สามจ้ะอันนี้ชุดดับบนไปกลับสำหรับดับบนล่างเนาะค่ะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าสอง ห้าแปด หนึ่งสี่ เจ็ดหก แปดเก้าและสามศูนย์จ้ะดับบนล่างนี่ก็ไปกลับคือกันเด้อพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งน้ำจ้าสำหรับเลขดับ นี่ค่ะผลเลขดับงวดก่อนค่ะ ดับอยู่เด้อค่ะงวดก่อนออกห้าศูนย์สามกับแปดเก้าดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างจ้ะ เอาพี่น้องเลขดับกับเป็นแค่แนวทาง เนาะค่ะนำมาประหยัดทุนทุนซื้อๆถ้ามักกะเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางได้จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณทางเซียนเลขลับๆสนามบินเนาะค่ะที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนมาวางปันใดกะยังนำมาฝากมาตอนวันนี้ก็เฮงๆรวยๆปังๆน้ำกันสู่ผู้สู่คนคลิปนี้ไปแค่นี้ไปละจ้ะสวัสดีค่ะ